น้ำเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ ยอดวิวคลิปช็อตกำลัง อย่าไปมัวหมองอีกเลย วันนี้ <laughs> โอ้ย มันไม่อยากคิด ไม่อยากคาดคิดเลย วันนี้ นี่ใส่น้ำตาลมะพร้าว ชอบหวานมากก็ใส่มากนะ ชอบหวานน้อยก็ อ่ะไม่ต้องใส่ นี่ก็ เห็นบีบมะนาว น้ำลาย แตก น้องน้องทิพย์มันดูดูเหมือนกับจะเปรี้ยวเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่าเดี๋ยว มะนาวไม่ค่อยมีน้ำด้วย ใครมีน้ำเอาน้ำมะนาวมาให้หน่อย ไม่เปรี้ยวเลย แม่นิว สวัสดีเจ้า ย่า รอรูดโคก อย่างนี้เลยนะ แอนแอนแอน รูดโคกเหรอ เดี๋ยวย่าไปเอามะนาวมาจ้ะ มะนาวไม่เปรี้ยว ย่าไม่รูดหรอก เดี๋ยวกลัวนอนไม่หลับกัน
กินไม่
ไม่กินไม่กิน มากินตำผลไม้บ้านย่า มามาแม่นิวมา มากินตำผลไม้ เดี๋ยวย่า มะนาว มะนาว อืม เอาอีกสักหน่อยเพราะว่า มันไม่เปรี้ยวเลย เอาใส่สักหน่อย อยากจะ ว่าไปงั้น เดี๋ยวนะ ใส่เปลือกให้มันพอมีสีสันมะนาวหน่อย ไม่งั้นเขาก็จะว่ามันไม่ครบ เอางี้ อืม เป็นไงเนาะ มา มา น้องทิพย์มา อุ๊ย อร่อยอ่ะ แป๊บหนึ่ง นี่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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มานะคะ มานะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่นี่นี่ ย่าจะไม่ตำนะ ย่าจะคุกคุกเอานะ เพราะว่า ซ้อนก่อน อันนี้เดี๋ยวมันหก เรา สีสันไม่สวยงามแต่ก็น่าอร่อยนะ นี่ มื้อนี้แซ่บเด้อ มาค่ะ มาค่ะ S H A Y เสาไม่มี มีแต่โคกเนี่ย มีแต่โคกเนี่ย เดี๋ยวจะรูดให้ดูนะ เดี๋ยวจะรูด <laughs> มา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  นี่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  ส้มตำเด้อ ส้มตำผลไม้ นี่ เดี๋ยวกันนะ คลุกก่อน อาจจะสีสันไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยอยู่ ไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อย แป๊บหนึ่งนะ นี่ มีนมจีนด้วย มีนมจีนด้วย ไม่เผ็ดมากกำลังดีเลย โอ้ ดูนี่ ดูนี่ น้องทิพย์มา มาน้องหมื่น น้องหมื่น มาเสียเสีย น้องพร เอฟ ซี เอฟ ซี มา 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 เสร็จแล้ว <laughs> แม่นิวมา นี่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  แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ อุ๊ย น่ากินจัง น่ากินจุงเบย ส้มตำ ส้มตำ เอฟ ซี เอฟ ซี มาเด้อ มาเด้อ เอาให้หมด โอ้ย น่ากินมาก นี่ แฟบ เดี๋ยวกันนะ